สาวไซส์ใหญ่ใส่ได้ไหมนะคะ รุ่นนี้นะผ้าน้องได้มัดตึงถึง 44 นะคะ เป็นรุ่นงานแขนพองนะ พิมพ์ลายดอกครึ่งหนึ่งนะคะ งานปักรายละเอียดเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ลายดอกนะ เก็บรายละเอียดนะคะ ปักลูกไม้ นี่จ้ะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาข้างหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วรุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่สีม่วงสีแรกนะคะ สีต่อไปน้องจะเป็นสีเขียวนะ เป็นเขียวใบไม้นะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองคือขับผิว คนผิวสองสีนะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสีส้มนะจ๊ะ รุ่นนี้มี 5 สี สีเยอะมากแม่ ใครที่แบบว่าผิวสองสีนะคะ ผิวสองสีเลือกสีได้เลยนะคะ ก็จะเน้นนะ สีม่วง สีชมพู สีส้มอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่ชอบเนาะ สดใสนะคะ ใส่แล้วขึ้นกล้องนะคะ รุ่นนี้ถ่ายจากงานจริงนะ สอบถามดูแบบดูลายเพิ่มเติมกับแม่ค้านะคะ เดี๋ยวจะเอาช่องทางติดต่อให้นะ